สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมานี่ วันนี้มีพี่มา วันนี้เราจะมาทำจากชื่อคลิปก็รู้ใช่ไหมเราจะมาทำ7วัน7สีของที่อยู่ในห้องเรานะ เดี๋ยวเราจะมาดูของที่อยู่ในครัว ของที่อยู่ในห้องครัวหรือของที่อยู่ในบ้าน อันนี้มาอยู่ในห้องเราก่อนของที่อยู่ในห้องเรา7วัน7สีนะคะ เรามาเริ่มกันเลย1วันอาทิตย์สีแดงนะจะเป็นนี่ เป็นลิปสตรอเบอรี่นะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ เป็นสีแดงแบบออกเลือดหมูเลือดหมู หนึ่งที่สีแดง2วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าที่แบบขัดขี้ไคลอะไรประมาณนั้นน่ะ ทำให้ตัวหอมด้วยอะไรประมาณนั้นนะนี่สีเหลืองนะคะ3วันอังคารสีชมพูนะคะ เราก็เลือกมาเป็นนี่นะคะ เป็นโลชั่นไอที่มันมีแบบ เกล็ดชมพูชมพูอยู่ตามในขวดนะ มันคือโลชั่นมิสทีนนะคะนี่นะคะ วันพุธสีเขียวนะคะ เราก็เลือกมาเป็นนี่สีเขียวมิ้นท์นะคะ มันจะเป็น ยาสีฟันดับกลิ่นปากนะคะ สีเขียวมิ้นท์นะใกล้จะหมดแล้วนะคะ ต่อไปห้าพฤหัสบดีสีส้มนะคะ ก็จะเป็น spinner ที่อยู่ในห้องเรานะคะนี่นะ มีลายประมาณนี้6วันศุกร์สีฟ้านะคะ ก็จะเป็นนี่แฟ้มโดราแยมโดราเอมอนของเรานั่นเองนะคะ โดราเอมอน วันเสาร์สีม่วงนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ น้ำหอม ของแม่เรานะคะ แต่แม่เราให้เรานะคะเอลเซนนะคะ คือกลิ่นหอมมาก ทุกคนลองซื้อใช้ดูนะคะ แบบนี้นะนี่ นะคะ ขวดจะประมาณนี้นะ ก็เลยประมาณนี้ แม่เขาใช้ครึ่งขวดแบบแม่เขาใช้เหลือประมาณนี้เราต้องใช้ประมาณนี้ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่นะ หอมมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ ในห้องเราแล้วก็จะอาจจะเป็นอย่างอื่นนะคะ คือตัวนี้อะไรเนี่ย อ๋ออาจจะเป็นสิวอุ้ยคือมุมนี้คือแบบมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ คือก็เห็นจักรยานน้องแบบ คือเราไม่ได้จัดมุมก็ไม่ต้องสนใจมุมนะคะ มาสนข้างหน้าเราดีกว่าค่ะ